ทุกคนวันนี้จะพามาฝากเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ มันก็จะยุ่งยากนิดนึง มันยุ่งยากยังไงเดี๋ยวพาไปดูค่ะ คือในส่วนตัวนี่ไม่ค่อยจะฝากเงินหรอกค่ะ มีแต่กดแถวๆบ้านใครมีเงินในบัญชีมั่งเออเออโอนให้หน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้ามาฝากผ่านตู้เดี๋ยวพามาดูวิธีการยุ่งยากนะสำหรับฝนว่านะมันจะเยอะขั้นตอนอะไรกันนักกันหนาเอาไปดูไปดูไม่พูดเยอะละจ้า ฝากถอนเงินสดไม่ใช้บัตรอ่ากดเข้าไปกดตรงนี้แหละ เลือกภาษาไทย เลือกฝากเงิน ดูหน้านี้ดีๆนะคะเขาบอกให้กรอกอะไร บอกให้กรอกเลขสิบสามหลักก็กรอกเลขสิบสามหลักถ้าถ้าเขาถามว่าใส่เบอร์โทรก็ใส่เบอร์โทรนะคะ ทุกคนอันนี้ตัดมาไม่หมดค่ะ กดตามนี้เลย เมื่อกี้กดยืนยันนะคะ ทุกคน และทีนี้เราก็รอเลข โอ ที พี จะส่งมาในโทรศัพท์ของเรานะ อันนี้จะเป็นเบอร์ที่โทรศัพท์ลงทะเบียนไว้กับทางธนาคารนะคะ เราก็จำให้ได้ด้วยตรงนี้นะ ส่งมาแล้ว เราก็กดเข้ามาดูข้อความเลย ได้หมายเลขอะไรก็กรอกลงไปนะคะ มากดตรงนี้ เออ ตามนี้เลย รหัส โอ ที พี เราก็จะได้หกหลักหกตัวนะคะ เราได้มาแล้ว เราก็กรอกตามที่เขาส่งข้อความมาเลย กดตรงอันนี้แหละ แป้นตัวเลขนี่แหละ เรากดเสร็จแล้วก็ กดคำว่ายืนยัน นี่เลย ยืนยันเสร็จแล้วเราก็ใส่หมายเลขบัญชีของเราเลยนะคะ ใส่แล้วใส่อีก อ้าว กดลงไป เลขธนาคารบัญชี เราเตรียมมาจำได้ไหม เราก็จดมา ถ้าจำไม่ได้จดมาเลย หรือไม่ก็ถือสมุดบัญชีเงินฝากมา มาดูก็ได้ แล้วก็กด ตามนี้ อันนี้เราทำคนเดียวก็จะลายตานิดนึง กดเสร็จแล้วเราก็ตรวจสอบดู เราก็ตรวจสอบดูหมายเลขบัญชีของเรานะคะว่าเรากดถูกไหม เมื่อถูกแล้วก็กดคำว่าถูกต้องได้เลย ตามนี้เลย โอเคนะคะ ก็จะขึ้นชื่อเราหมายเลขบัญชีของเราก็กดตกลง แล้วก็นำเงินใส่ไอช่องใส่เงินได้เลย นี่ก็จะเสร็จสิ้นแล้วขั้นตอน ดูเหมือนไม่ยุ่งยากแต่ว่าเอาจริงๆมันก็เออ เดี๋ยวก็กดหมายเลขบัญชี กดหมายเลขสิบสามหลัก หมายเลขโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ โอเค ใช้วิธีแล้วแต่จะพิจารณาในการฝากเงินเอานะคะ จะฝากที่ในธนาคารหรือว่าจะฝากที่ตู้ อันนี้ก็มาแชร์แบ่งปันความรู้เป็นใน อีกทางหนึ่งอ่าไอ้เมื่อกี้นี่คืองานมัน เงินมันแบงก์เก่าเขาก็ไม่ยอมรับนะคะ มันอ่อนไปเงินน่ะ เคจ้า อันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว ถูกต้อง ถูกต้องอย่างเดียวค่ะ อ่านดูดีๆ แล้วกดตามนี้แหละ ตามที่เขาบอกมา ง่ายไหมล่ะคะ ถ้าง่ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาแบ่งปันอีกจ้า